สวัสดีครับอ่ะต่อนะครับผมสำหรับเมื่อกี้ที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วปุ๊บคลิกเข้าโปรแกรมปุ๊บให้กด cancel ทิ้งไปนะครับ น่าจะหน้าตาโปรแกรมจะเป็นแบบนี้นะครับผมวิธีใช้ก็ ลองศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแบบง่ายๆ เดี๋ยว เสียงผมมันวนเข้าไปในแอมป์ด้วยนะครับ ผมจะพยายาม ปิดเสียงนะครับ เห็นไหมเออพอพอเร่ง volume ปุ๊บสังเกตหลอดไหม อันนี้แอมหลอดนะ เห็นไหมมีแสงสว่างด้วยเอาลดเอาลดเอาโอเค ทีละจุดนะ ทีละจุดทีละจุด หนึ่งถึงแปดเนี่ย เป็นวิธีการต่อสังเกตจากหัวลูกศร โอเคไหม เห็นป่ะ tuner เปิดปุ๊บ เอาไว้ตั้งสาย ถ้าเราอยู่ในตำแหน่งอื่น เราสามารถเปิดปิดได้จากตรงเนี้ย เนี่ยเราสามารถเปิดปิดได้จาก ปุ่มนี้เลยเห็นป่ะ โอเคนะทีละจุดนะหนึ่งถึงแปด เป็นวิธีการต่อระบบของเสียง tuner ตั้งสาย stomp A และ stomp B คือแผงที่จะเอามาวางเอฟเฟกต์ พอ X คลิก A ปุ๊บมาเห็นไหม แล้วก็เลือกออกมา แล้วเราก็ สามารถตั้งได้ ว่าเราจะเอาให้มันเป็นเอฟเฟกต์อะไร มาเป็นไอ องค์บากอีกแล้วอ่ะ เห็นป่ะเออตั้งจนมันเต็มมาหกก้อน พอได้ตรงนี้เสร็จ ก็ แอมเบ เดี๋ยวเดี๋ยว เสียงมันมันแทรก อ่ะผมผมมีหกตัวเลย ต่อมาก็ดูลูกศรด้วยว่ามันมาแอะมันมาผ่านแอมไหน มาแอม A ก็ก็ไปแอม A แล้วก็ใช้วิธีเลื่อน ตรงนี้เอา ว่าเราชอบ sound ของประมาณไหน แล้วเราก็มาปรับอีกทีนิดนึงเพิ่มเติมได้ โอเคไหมตรงนี้คือแอมนะ สุดท้าย cab คือวิธีการวางไมค์ ถ้าเราไม่ขยับไมค์ตรงนี้ เรามาขยับไมค์ตรงนี้ได้ ตรงนี้มันทำได้แค่ซ้ายขวา เห็นป่ะ แต่ว่าตรงเนี้ย สามารถเลื่อนห่างได้ เนี่ย sound มันจะแตกต่างนะครับ มันไม่ใช่แค่ว่าเป็นแบบว่าหลอกๆให้เราปรับเล่นเฉยๆให้มันดูโปรแกรมเยอะไม่ใช่นะครับ มีผลต่อเสียงจริงๆ อ่า ถ้าคลิกไมค์หนึ่งมาปรับตรงนี้ เป็นประเภทไมค์นะครับ คลิกไมค์สองปรับตรงนี้ก็เป็นประเภทไมค์ พวกนี้จะแตกต่างหมดเลยนะครับ มันจะเป็นเสียงที่ออกมา อ่ะ ขยับความลึกความกว้างของไมค์เสร็จสับเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ สามารถเลือก cab ได้ด้วยนี่นะครับ cabinet cabinet เห็นไหมชอบเสียงแนวไหนก็ขยับเอา อ่า ทุกครั้งที่เราเลือกหัว cabinet นะครับลำโพงที่มากับ signature นั้นจะเปลี่ยนไปด้วย เห็นไหมเออ สมมติชอบอันนี้เลยไมค์แบบนี้ไมค์สองแบบนี้ การปรับออกมาแบบนี้ เรามาดูชนิดการอัด อันนี้เป็นสตูดิโอธรรมดา เลื่อนขวา เป็นห้องใหญ่ๆหน่อย ห้องโถงสตูดิโอ สุดท้ายก็เป็นบันทึกแบบหอนะครับ เน้นเสียงไปที่ไมค์หนึ่งหรือไมค์สองขยับซ้ายขวา ให้มันแรงกว่านี้ก็ pan แรงขึ้นมา มีแค่นี้นะครับ Cab A ส่วน Range นี่ ก็คือการเหมือนเหมือนแผงเอฟเฟกต์แหละครับ แต่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์แบบ เหมือนแบบถ้าในคอนเสิร์ตมันก็จะแบบอยู่ในตู้อะตู้เหล็กแล้วแบบมีไฟกระพริบเต็มเหมือนในอุปกรณ์เอาเครื่องบินขึ้นอะ
น้ำบอกมาก่อนแล้ว
เงี้ยแล้วก็เปิดเอาใช้ได้ ไม่ใช้ก็ปิดปิดให้หมด นะครับ แค่นี้เองเราก็บันทึกเสียงได้แล้ว ที่บันทึกเสียงก็จะอยู่บริเวณนี้ นะครับ อยู่ด้านล่าง แต่ว่าผมแคปจอไว้แค่นี้ก็เลย
สวัสดีค่ะทีวีดิจิตอล
น่า น่าน่าจะเห็นอยู่นะครับ มันอยู่บริเวณด้านล่าง โอเคนะครับ ก็จะมีประมาณนี้สามารถใช้งานได้เลย
อะไรนะจ๊ะ
Tuner แผง เอฟเฟก แอม A Cab A นะครับผม Range A
อยู่ตรงไหน
บันทึกเสียงได้เลยแค่เนี้ย คุณก็จะได้แบบ บันทึกเสียงลงคอมได้เลยนะครับ วิธีจะเซฟกับไฟล์ Save as ตั้งชื่อแล้วก็เซฟครั้งต่อไปครั้งต่อไปจะมีการบันทึกเสียงขึ้นมานะครับ Save as อะไรว่าเราจะเปิดก็ไฟล์ Open Project ที่เราตั้งไว้มันก็จะออกมา วิธีบันทึกเสียงก็อยู่แถบล่างอย่างที่บอกไปนะครับ บันทึกเสียงปุ๊บเราก็เอาเสียงไปตัดต่อใส่กับวิดีโอที่ใช้กล้องถ่ายแยกต่างหากแล้วก็ลง YouTube แค่นี้ได้แล้ว นะครับส่วนบริเวณแถวนั้นเนี่ยที่ผมลากมาเนี่ยเป็นบริเวณควบคุมเสียง sound ทั้งหมด master เสียงใหญ่ Input เข้ายังไง เสียงจีเสียงอะไรเงี้ยปรับได้หมดนะครับ ถ้าท่านต่อลำโพง พี เอ เล่นออกไปเนี่ย แล้วถ้ามันจีแนะนำให้ไปซื้อ headphone นะครับ หรือว่าหูฟังครอบมา มันจะมีตัวที่เอาไว้ตัดบริเวณนี้โดยเฉพาะนะครับ แค่นี้ก็จะเป็นการใช้แบบไม่ต้องใช้ sound card ไม่ต้องใช้ multi effect เลย ได้เสียงกีตาร์แบบว่าสามารถเลือกได้เลย นะครับผม พวกนี้นะครับแอมพวกนี้มันจะเป็นการจำลองจาก จากของจริง ผมว่าใกล้เคียงนะเพราะว่าผมมีโอกาสได้เล่นแอม อย่างหน้าตาตัวเนี้ย ถ้าดูเผินๆแล้วก็บอกว่าตู้ Marshall แต่ว่ามันก็ใช่ไหมใช้โลโก้เป็นชื่อโปรแกรมมัน แอมหลอดตัวนี้ก็หน้าตาเหมือนแอมดีเซลอะ เห็นไหมเอออันนี้เหมือน Marshall เลย แอมหลอดแอมอะไรเงี้ย เห็นไหมคือมันมันจะหน้าตาคล้ายของจริงรุ่นใดสักรุ่นหนึ่ง ใกล้เคียงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น sound มันก็จะค่อนข้างใกล้เคียง นะครับอย่างผมผมเคยเล่นแอม Marshall ไอไอรุ่นที่หน้าตาประมาณเนี้ย นะครับซึ่งซึ่งพอมามาเป็นดิบๆแบบเนี้ยเราก็รู้สึกเฮ้ยมันมันได้นะครับผม ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยเป็นเลือกเลือกแอมแล้วตรงนี้คือเลือกวัตต์ เห็นไหม เออแล้วก็ลองเลือกวัตต์ดูถ้าเราต้องการแรงขับที่มันเยอะกว่านี้ โอเคครับวิธีใช้ประมาณนี้ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็ลองดูแชร์ต่อกันด้วยนะครับน่าจะเป็นประโยชน์ ขอบคุณมากครับ